ร้านเล็กๆแต่มีหลายเมนูให้เลือกนะคะ เพื่อนๆ ร้านอะไรคะแม่ค้า
ร้านแซ่บซาวบาทค่ะ
ร้านแซ่บซาวบาท นี่ก็มีขนมจีนน้ำยาอะไรคะ
น้ำยากะทิปลาท
น้ำยากะทิปลาทู
ู
นี่ก็มีของหวาน โอ้โห น่ากินมาก มาแล้วนะคะ ชามแรก ก๋วยเตี๋ยวหมูเด้ง ชามละ20 บาท เด้งดึงดึงเลยจ้า แซ่บซาวบาทมาแล้วจ้า อันนี้ยำวุ้นเส้นทะเลนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ยำปลาหมึก อันนี้ก็ยำกุ้ง อันนี้ก็ตำไทย ทุกอย่างก็คือจานละ20 บาท
Corn.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายมองพา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> วันนี้ยายมองพาพ่อใหญ่โรเจอร์ มากินอาหารนอกบ้านนะคะเพื่อนๆโอ้มาแล้
Ah, more. Oh my gosh.
ว
Oh my gosh.
เพื่อนๆเห็นไหมคะ
I want one.
อันนี้
I want one of those.
นี่
Oh my god, I want one of those.
ก๋วยเตี๋ยว หมูตุ๋น ชามเริ่มแล้วค่ะเพื่อนๆ20 บาท โรเจอร์ delicious
That's not mine. Is that mine? No.
อันนี้ลาบปลานิลนะคะเพื่อนๆลาบปลานิล
Which one's that?
20 บาท fish
Okay.
fish เพื่อนๆเห็นไหมคะ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆกินเลย <laughs> โควิดเนาะ โควิดยายมองก็จะพาพ่อใหญ่โรเจอร์
Here, Mong.
ออกมานอกสถานที่วันนี้ โอเค พ่อใหญ่โรเจอร์เราบ่กินเลือดเด้อพี่น้องพ่อใหญ่โรเจอร์เราบ่กินเลือด อันใดเราบ่กินเราก็สิเอาให้ยายมองเนี่ยชามละ20 บาทนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เราก็ออเดอร์กินรอ มารีวิวว่าเมนูไหนจะอร่อย น้ำซุปเขาอร่อยมากเพื่อนๆ เหมือนน้ำซุปสมัยก่อนน่ะ ที่น้ำซุปเกาเหลาก๋วยเตี๋ยวสมัยก่อน โรเจอร์ your favorite squid อันนี้ตำไทยพ่อใหญ่โรเจอร์ชอบ <laughs> อร่อยไหม
What is it, Mong? What is it? What is it?
นะ
What is it?
Squid I say wrong.
Squid.
<laughs> Squid ปลาหมึก ยายมองกับภาษาอังกฤษบ่แข็งแรงเนาะจ้ะ อ๋อยายมองกับ squid <laughs> What you call What you call
Squid.
Squid. อ๋อ squid. Yes, what you call?
Shrimp.
Shrimp กุ้ง Shrimp.
Prawns. Prawns.
ยำกุ้งใส่ข้าวโพด corn
Mm.
right?
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
นี่ก๋วยเตี๋ยว
Oh yeah. Oh yeah.
ก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งครับพี่น้อง เราแอบกินก่อนแล้วเรียบร้อย เป็นไงเราเร็วแห้ง กุ้งตัวใหญ่ๆ กุ้ง ตัวใหญ่มาก อันนี้เป็นต้มยำทะเลนะคะ มากินข้าวนำกันเด้อจ้าพี่น้อง โอ้ ชิมแล้วอร่อย แซ่บหลาย
Yes.
แซ่บหลาย
Bye. So delicious. And so hot.
Not hot and spicy. I told her.
Hot. Hot.
อ๋อ อากาศร้อน อากาศร้อนมันนี่ออกมานอกพื้นที่บ่เข้าเมือง <laughs> หนีโควิด หนีโควิดมาหาร้านที่อยู่เส้นทางนอกเมืองเลยจ้ะพี่น้องร้าน พาฝรั่งบักสีดามากิน แซ่บซาวบาท <laughs>
ขนมหวานถ้วยละ10 บาทก็ตักเองนะคะ
แซ่บทุกเมนูเลยจ้ะ บัดนี้หลังจากกิน อาหารคาวเพิ่นว่าขนมหวานถ้วยละ10 บาท ตักเองตามสบายมากน้อยตามใจชอบเพิ่นว่าโอ้เจ้าของร้าน น่าฮักแฮง สุดยอดเลย ขายเมนูจักได้กำไรจักขาดทุนเด้อพี่น้อง <laughs> เจ้าของร้านแบบว่า ใจดีแฮง เป็นกันเอง แซ่บฝีมือสุดยอดเลย แซ่บบอ
Um,
พี่เพิ่นอัน
Do it.
Fish and what you call long bean.
Yeah, yeah.
Long bean
Uh-huh. Uh-huh.
fish. Delicious.
No, put it over there. It's okay.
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 โอ้หลายๆพี่น้อง ออเดอร์บ่ทันหมดอยู่เลยนี่ กินไปกินมาก็สิอิ่มเหรอ ของยังมาเรื่อยๆ ขนาดว่าบ่เผ็ดเด้อพ่อใหญ่แล้วห่อนแล้วก็ มา มามามา พี่น้องกินนำกันเอาพี่น้อง ทั้งทุกภาคเมืองไทยเนาะ พี่น้องทั้งต่างประเทศโอ้ข้าวโพดก็หวานหวาน แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บทุกอย่าง เพื่อนๆ ดูอร่อยไม่อร่อย
All gone.
ก๋วยเตี๋ย ว
All gone.
Noodle ไปแล้ว
All gone.
ยำ หมดเกลี้ยงเลยเพื่อนๆดูซะก่อน
I'm full. She's still eating.
กินหมดเลยอันนี้2ชาม เนี่ย นี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้งหมดนี้กี่บาทนะคะเพื่อนๆ
All done except for this. Mong is still eating. All done except for this. The Mong is still eating. Go ahead, Mong. Continue, Mong.
กระดูก
Eating. <laughs>
กินหมดแล้วก็ เก็บตังค์
No, eat, Mong. Continue to eat the shrimp, the shrimp, the shrimp.
อีทอ่ะเก็บตังค์เลยลูก มาคิดค่าเสียหายเลย
I missed that squid.
คิดค่าเสียหายเลยลูก สรุปว่าเรามากินอาหารวันนี้ที่ร้านแซ่บซาวบาท ร้านแซ่บซาวบาท ทั้งหมด 240 นะคะเพื่อนๆ ไดมองก็สั่งต้มยำ ลาบปลา ก๋วยเตี๋ยว 2 ชาม ตำไทย แล้วก็ยำทะเลนะคะเพื่อนๆ 240 บาท
You should have the girls.
อร่ อย
You should have the girls. See,
Say hi หน่อย เร็ว
come, come here, come here, say hi.
เดินมานี่ลูก Say hi
Come here, say hi, say hi.
เอ้ย Say hi เร็ว เห็นพนักงานเสิร์ฟ2คนไหมคะ
Say hi.
เนี่ยลูกสาวแล้วก็หลานเจ้าของร้านน่ารักมากช่วยมามีเสิร์ฟแล้วก็ดูแลลูกค้า บ๊ายบาย วันนี้ลาเพื่อนๆก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย
Cartoon cow. <laughs>